เฮ้ยน้ำดำแล้วทุกคน อุ้ยอันนั้นคือดอกมันใหญ่มาก ดอกมันคือใหญ่แท้เอ้ยผมจะรอดไปเดีย เอ้ย มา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  เราลองปืนไหมทุกคน ไปเลย ไปกันโอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป มันโดนป่ะ <laughs> ไป เฮ้ยนาย โหดเกินเอ้ยยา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  ไป ได้ยังคุณ เอาไม่ใส่กระสุนแล้วไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  มันไม่โดนหรือยังไงอาการเป็นยังไงวะหนุ่ม อ๋อซีแล้วโอเค